ได้อยู่ สั่นมาก สบายดีสบายดีทุกคนเด้อเนาะ
สวัสดี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้อง Lodjana Longxan ทุกคนตอนนี้น้องรถก็อยู่ให้สวนยางพาราย่างมาบนฮอดเครื่องทางตายได้ทุกคน <laughs> อยู่กับแม่น้องปานน้องลี่น้องแพนเค้กน้องแพนเค้ก
สบายดี
<laughs> แพนคก
กินน้ำมะพร้าวเด้อทุกคนย่างมาแต่กองมาผูนมันเมื่อย
ตอนนี้น้องรถเทียนมาหาน้อทุกคนน้องงามงามทุกคนเสียให้เบิ้งอันนี้ก็แม่นะเนี่ย
อือ
เบิ่งไหมทุกคนนอลายเท่ลายบ่า
นี่หน่อยนั่น
เสียดายมีเสียมเนาะ โอ้เสียดายมีอันนั้นทุกคน มีเสียมมาคุดนองามแท้งามว่าอีพ่อไม่ได้เอามา
โอ้ปลูกอย่างนี้
พอดีปันมา
เก็บเอาแล้วให้ไฟ
ขายอ่ะ
เฮ็ดให้มันแล้วต่อช่วย
มันก็ช่วยแล้วได้ดีนะ
อืม
เบิ่งแม่อันเค้กมาเบิ่งใกล้ๆเค้กนอนใหญ่งามมาแค่ว่าเค้ก เห็นบ่ อ๋อ แม่ แม่ นอนนะ
เป็นคน
ตัวนี้ตัวเต่าเอาบ่ได้เบิ่งตัวกำลังพ้นนี่นะเค้ก
คือตัวนี้
เสียดายมีเสียมเด้ทุกคนสิพาไปเบิ่งอีบอนนึงงามแท้งามว่าเห็นเมื่อกี้เนี่ย
พวกอย่างแล้วเปล่าอีก
เนี่ย
หอนโพด จะหมวกก่อน
คันมาทุกมือกับบุลึงนะ
เนาะว่าลึงประมาณ3-4มื้อเห็นลึงบ่ลึง
<laughs> มันเมื่อย แต่ก็พอมาได้ อันผู้บ่เคยมาจะเคลื่อนแม่ตายต้องนอนบ่รับเลยแหละ บ่มีเสียมนะเค้กเนาะ
ตอนลงอ้อใคร ตอนขึ้นสิ
พ้นมานะนอกคู่
ป้า
งามประเทศว่ะ
เสียมันอยู่ถึง
เมื่อกี้เจ้า งามแท้งามว่ะ
แม่นนี่ แต่กองอันนี้มันยักสูงไกลเนาะ
คุณเห็นเด้อ
ถ่ายห้องไปก่อน
รถคุณแม่รถ
พุดทางกล้องไหมเบิ้ง นอนนี่กับแม่นอได้หนิ
เออ
แม่น
แม่นมา
แม่น
เพิ่นเอาแล้วไอ้นั่น
ยางในยอด
เอาแล้ว
ยาง นี่
อืม
จะเครียด
นอกแบบนั้นไม่ทุกคักขอ ยังวะ มันซ้อนขึ้นมาอีกสิ
ยัง นั่นนี่ป้า
เบิ่ง
ติ
มันซ้อนขึ้นมาวะมันออกมาบัวนั่นน่ะ
ยอดมันทบ
คักแท้คักว่าทุกคน ดูนะ
เวียนไว้เลย
เดี๋ยวไม่ดีเลย
ว้า
ปานนั้นมันยังจะอ่อน
นี่โน่นนี่ก็ได้ โน่นนี่ก็
โอ้
เอาให้มันนอดินดีกว่านะ
นี่
สามโนโซนเลย
งาน
อ๋อแม่เก่งคักสุดรถเมือเวียงเขานะ
เอ้าหักซ้ำ
อุ้ยเป้าหักซ้ำ
ถูกไหม
เอาก็ได้
เบาก็ได้มัน
มันแก้ละ
นี่แน่นอนนะ
เป้าสามนอกเลย
ไง
ตัวนั้นหักเอาเลยหลดตัวนั้น นี่ หักเอาเลย
หน่อแบบไง
นี่ดิพูดนะ
นี่
เอาไหมหักเอาเลยตัวนั้น
ทุกคน นอนอยู่กับเรา อันนี้ ขนาด ในแบบนี้มาซื้อรถ
ไป อย่างอีวะน่ะ โน่ กำลังพ้นดินเลย
ผักช่วยเราเอาอันเทียมอีก
มีแต่เขตนี่ก็เขตถึง บ่ได้ละ
มันลงมา จึงเอารถ ปลูกยางก่อน
เฮ็ดเวียกเมื่อยแล้วก็สิอันนั้นวะ เอแลละกันสากันเนาะ
เจ้าเอเลแล้วเจ้าเองเอง
ทุกคนคันแม่น้องปั่นเมื่อยเอเลละ น้องสาวแห้ง
ไป
กวนน้องแม่น้องป่านอีก
สุดพุ่นนะเบิ่งนี่
อันก็โม่
ทุลักทุเล ฟืนนี่เพิ่นยังจะเอาได้นี่เนาะ หรือว่าตั้ง ฮะ ชีฟ้าหันวะ
ย่างไปพูดออกไปพูด ไปหาเถียงนะขึ้นไปเลย
ไป
ทิ่มเหรอ ทิ่มน่ะแม่นหนัก
ใช่ป่ะ
ถึงไอ้ฟอม
ไม่ไหวไม่ไหว ให้ตัวแปะพุ่นเทียกเอาคำลาพุ่นนะ ทางเข้ามาพุ่นนะแถวนาพระจูพุ่น บ่มีผู้เดินฉีดยา ตอนนี้กะ5 โมงอย่างเลยเด้อ เฮาสิไปเลาะหาหน่ออีกเนาะ มื้อเช้านี่มาก็หาได้น้อยนึงละเนาะทุกคน พอดี อยู่ทางลุ่มมันเพิ่นฉีดยาก่อนเนาะทุกคน โอ้เบิ่งนี่ สั่นแหง มากับน้องแพนเค้กเนาะทุกคน เมื่อยเมื่อย ฮ้อนแห้งนะ
ย่างจนบ่ออก
ตอนลงนี่บ่ปานใดตอนขึ้นนั่นนะทุกคนเมื่อยแห้ง เหนื่อยมาก ฮ้อนขนาดเลยทุกคน เบิ่งแดดเบิ่งแต่แดดส่องใส่หน้าด้วยทุกคน ช่วงนี้เขาเจ้าที่เกี่ยมอันนั้นแล้วเกี่ยมซักเข้าให้แล้วเขาเจ้าก็เลยว่ามาแพ้วให้เกี่ยมฉีดยุกฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ
ต้องซีดหรอกค่ะนั้น
มื้อเช้านี้น้องงามงามแต่ว่าเฮาบ่ได้อันเอาสวนมาเนาะเนาะ
อืม
อันนี้เฮาก็เลยว่า ทุกอย่างแล้วเอาสวนมา เพิ่นมาใส่ นี่น้อง
โอ้น้องไงนี่
วิธีเอานออันนี้ต้องได้ใส่สวนคันบ่ใส่สวนนี่มันสิบ่ได้
มันหักเบิด
ฮักหมด
ฝุ่นใส่กระเปอีก
นี่นอเขานะชอบเอาก่อน มีได้อยู่พอแก่ละมีแต่นอใหญ่ๆไม่มีแต่นองาม
เอาเมือเวียง
<laughs> จักสิพอ เอามืออยู่พอน้อยเดียวนี่ ไม่อยากเที่ยงแล้วเนาะ
เสียงน้ำตกพร้อมตกตาด เสียงน้ำตกตาด
เดี๋ยวน้องรถกลับก่อนเด้อทุกคน มื้ออื่นน้องรถก็สิได้กลับเวียงแล้วเนาะน้องลี่ก็ได้กลับ ความจริงหันคันน้องลี่บ่คาเหียนหันน้องรถก็สิยังบ่ทันกลับเทื่อนี้น้องลี่ยังคาเหียนเนาะน้องรถต้องได้ อันนั้น ไปนำน้องเนาะทุกคน ก็เลยว่า ได้กลับเวียงนำกัน พักแต่เสาร์อาทิตย์เนาะ แต่ว่าช่วงนี้กะแบบ กำลังเหียนให้น้องลี่ขับรถเองแล้วก็ไปเองเนาะเพื่อแบบให้ลึงทางแล้วก็ให้จื้อทาง เพื่อไปมาสะดวกให้มันง่ายเนาะทุกคนคันว่าสิไปส่งตลอดก็สิบ่จื้อทางจักเทื่อเนาะก็เลยว่าสิเหียนให้น้องลี่ไปเอง โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวน้องรถต้อง ขอตัวกลับเหือนก่อนเนาะสิเมื่อฟ้าวเมื่อ เกียมเครื่องเกียมของแล้วก็เกียมหงกินเกียมข้าว จี้ข้าวไปกินอยู่เวียงเนาะเพราะว่า เขาก็แพงแพงอะไรก็แพงก็เลยว่าสิหาของกินอยู่บ้าน ไปกินอยู่เวียง แต่ว่ายังบ่ได้มีเวลาไปหาเทื่อ มาเมื่อวานนี้ฝนก็ตกเนาะ มา มื้อนี้เพิ่นมาปลูกยาง คิดว่าสิแล้วแต่สวย แต่ว่ามันยังบ่แล้วก็เลยว่าเฮ็ดจนแล้ว ก็เลยว่าค่ำเนาะทุกคน คนดูทางลง สั่นมาก สั่นแหง ตอนขึ้นจนว่าได้จ้องขึ้น ตอนลงแล้วจนได้เบรกเนาะ อึบอึบอึบเห็นไหม สั่นแหง อุ๊ด โซคาเนี่ยจับเด้อตอนลงนะสบว่าคนขี้ทางเนาะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบายเด้อเนาะมื้ออื่นเจอกัน อยู่เวียงเนาะทุกคนบ๊ายบาย